สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง MineArea คุณอยู่กับผมไมนะครับ วันนี้แอดไมจะพามาคุยเกี่ยวกับหนังเก่าในดวงใจของแอดไมเลย มันชื่อเรื่องว่า 13 Ghost แอดว่ามันเป็นหนังเก่าที่เท่มากๆนะ ในวัยเด็กแอดไมดูแล้วแบบบ้านบ้าอะไรวะเนี่ย เป็นกระจกทั้งหลัง และบนกระจกก็เขียนด้วยอักขระอะไรก็ไม่รู้ สวยชิบหาย ดูไปดูมานะครับ ก็มีผีหน้าตาประหลาดโผล่ออกมามากมายเลย จนแอดไมฝังใจ แล้วไอ้ตัวที่แอดไมฝังใจที่สุดนะครับ คือไอ้ผีหมาในเนี่ยแหละ แม่งโคตรหลอนเลย แถมในตอนท้ายของเรื่องยังมีเครื่องจักรสุดอลังการที่ใช้ผีเป็นพลังงาน อุบะ ล้ำจัดจัดทำให้ในวันนี้แอดไมจะพาทุกคนมาเจาะลึกกับเครื่องจักรมรณะ Basilisk Machine Ocularis Infernum ดวงตาแห่งนรก Black Zodiac จักรราศีแห่งความมืด และประวัติผีทั้ง 13 ตน ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชม อย่างแรกที่แอดไมอยากให้ทุกคนรู้จักนะครับ คือหนังสือที่เรียกว่าอาคานัม มันเป็นหนังสือที่เขียนในศตวรรษที่ 15 โดยนักโหราศาสตร์ชาวอิตาลี ชื่อว่าบาซิลิสเขาว่าเขียนหนังสือเล่มนี้ในขณะที่โดนปีศาจสิงสู่ ภายในหนังสือประกอบไปด้วยคาถามากมาย รวมถึงรายละเอียดเกี่ยวกับ Black Zodiac แล้วก็พิมพ์เขียววิธีการสร้างเครื่องมือที่เรียกว่า Basilisk Machine ในศตวรรษที่ 15 ยังไม่สามารถสร้างไอ้เจ้าเครื่องนี้ได้ กว่าจะสร้างได้ต้องใช้เวลาถึง 600 ปีต่อมา มันสร้างโดยชายที่ชื่อว่าไซรัส ไอหมอเนี่ยเป็นทั้งเศรษฐีแล้วก็ใช้เงินไปมากมาย ในการสร้างทีมขึ้นมาเพื่อจับ Black Zodiac หรือว่าผีทั้ง 13 ตน Basilisk Machine เป็นเครื่องมือขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายบ้าน ออกแบบโดยปีศาจขับเคลื่อนด้วยพลังงานคนตาย เป็นอุปกรณ์ที่ซับซ้อนและออกแบบอย่างปราณีต มีรูปร่างคล้ายบ้านที่ทำจากแก้ว ผนังแก้วที่เราเห็นนะครับทำจากวัสดุที่เรียกว่าแอคโตบาร์แล้วบนกระจกจะสลักด้วยภาษาลาติน มันเป็นแก้วชนิดพิเศษที่มีความแข็งแกร่ง รวมถึงตัดเสียงรบกวนได้ทั้งหมด คือเสียงจะไม่มีวันหลุดออกจากตัวบ้าน หัวใจสำคัญของบ้านหลังนี้นะครับ คือแกนกลางเป็นเฟืองจักรกลขนาดใหญ่ และยอดวงแหวนที่หมุนได้ กลไกแรกเปิดเพื่อให้เครื่องจักรชนิดนี้ทำงานโดยการเสียบกุญแจ กลไกต่อมาคือคันโยกเพื่อปล่อยผีและปิดผนึกบ้านทั้งหลังเพื่อกันคนเข้าออก เครื่องจักรบาซิลิสต้องใช้วิญญาณ Black Zodiac ในการเติมพลังงาน เมื่อถึงกระบวนการสุดท้าย ยอดวงแหวนที่หมุนจะทำงาน และเรียกเหล่าวิญญาณมารวมตัวกัน ถ้าทำสำเร็จนะครับ มันผู้นั้นจะได้พลังที่เรียกว่า Ocularis Infernum หรือในตาแห่งนรก เป็นพลังเหนือธรรมชาติที่จะทำให้คุณเห็นความจริงทั้งอดีตและอนาคต สวรรค์หรือว่านรก คุณจะรับรู้ได้ทั้งหมด ถ้าความรู้คือพลัง การเห็นแจ้งทุกสิ่งจะทำให้คุณสามารถครอบงำได้ทุกอย่าง แต่ก่อนที่คุณจะมีพลังแบบนั้นได้ คุณต้องรู้จักกับ Black Zodiac หรือจักรราศีแห่งความมืด เพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้ Basilisk Machine โดยปกติแล้วเราจะได้ยินแต่คำว่า Zodiac ถูกไหมครับ เดิมทีเป็นภาษากรีกแปลว่าสัตว์ อย่างราศีเมษราศีพฤษภอะไรก็ว่าไป แอดไมค์คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละ แต่ไอจักรราศีแห่งความมืดประกอบขึ้นด้วยดวงวิญญาณผีทั้ง 13 ตน ซึ่งผีตัวที่ 13 เป็นตัวที่ท้าทายที่สุด วันนี้ MineArea มีโปรโมชั่นคุ้มๆมานำเสนอครับ เบื่อไหมเวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด โฆษณาคั่น มาเปิดประสบการณ์ใหม่ดูหนังแบบ 4K Ultra HD สมัครรายเดือนเพียง 159 บาทจากปกติ 419 บาท เพียงแค่ใช้ Line ID มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งานสามารถยกเลิกได้เมื่อคุณต้องการ ทางช่องมีสิทธิพิเศษด้วยนะครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง MineArea ก็ลุ้นรับเงิน 50,000 บาททุกเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราครับ NF Theater ซื้อนะ เขาจะได้จ้างผมต่อ NF Theater สานฝันเหล่าเกมเมอร์ จุติเทพ ROV มารวมตัวกันในทัวร์นาเมนต์ 5v5 พร้อมนักพากย์ชื่อดังอย่างซันวอลเชาแคสเตอร์ และวินซี่มาวินมาแวะ ใครอยากมีชื่อจากนักพากย์ชื่อดังก็เข้ามาได้เลย พร้อมกับเงินรางวัลถึง 10,000 บาท ใครพร้อมใครตึงก็ตั้งตีมา จักรราศีแห่งความมืดตนแรกคือ The First Born Son วิญญาณเด็กชายแรกเกิด ก่อนน้องจะตายนะครับ น้องชื่อว่าบิลลี่ ในวัยเด็กบิลลี่หลงใหลในภาพยนตร์ตะวันตกทำให้บิลลี่ชอบคาวบอยมากๆครับ บิลลี่ก็เล่นกับเพื่อนข้างบ้านตามประสาเด็กนี่แหละ เด็กผู้ชายก็มักจะชอบฟันดาบหรือว่าเอาอะไรมายิงใส่กัน หนูน้อยบิลลี่ชอบคาวบอย อาวุธที่ใช้ก็เลยเป็นปืน แต่เพื่อนอีกคนนึงดันเอาคันธนูเหล็กมายิงจริงๆทำให้ลูกธนูนั้นเสียบทะลุหัวน้องบิลลี่ จากด้านหลังจนหัวธนูโผล่มาจากที่หน้าผาก วิธีที่เราจะพอสังเกตได้ว่าน้องบิลลี่ปรากฏกาย หรือว่าอยู่ไม่ห่างจากเรานัก คือเราจะได้ยินเสียงลูกธนูวิ่งผ่านอากาศ และน้องมักจะกระซิบว่า I want to play หรือมาเล่นกันเถอะ ชื่อของบิลลี่อ้างอิงมาจากบิลลี่เดอะคิด artifact ของบิลลี่คือปืนลูกโม่ครับ จักรราศีแห่งความมืดตนที่2 The Torso ผีหัวขาด ก่อนตายเขาชื่อว่าจิมมี่ เป็นชายผู้หมกมุ่นอยู่กับการพนัน ในวัยเด็กนะครับ เขาใช้เวลาอยู่กับการพนัน แทนที่จะเรียนหนังสือเหมือนเด็กคนอื่นๆ แล้วพอเขาเติบโตขึ้น เขาก็เปิดธุรกิจส่วนตัว แต่ธุรกิจที่ว่าก็ไม่ได้ทำเงินสักเท่าไหร่ครับ แถมจิมมี่ยังติดพนันอย่างหนัก แล้วไอ้ความเป็นผีพนันก็ทำให้เขามีชื่อเสียงครับ จนวันหนึ่งจิมมี่ห้าวตีน ไปพนันมวยกับมาเฟียที่ชื่อว่าลาลี่ แต่นักชกที่จิมมี่แทงไว้เกิดแพ้ขึ้นมาครับ แล้วจิมมี่ก็ดันใจถึงลงพนันหนักแต่ว่าไม่มีตังจ่าย เขาเลยพยายามหนีแต่ก็ไม่รอดครับ อีกฝ่ายเป็นมาเฟียใหญ่ลูกน้องเยอะ มาเฟียเลยจับจิมมี่แยกส่วนแล้วนำไปทิ้งลงทะเล ดวงวิญญาณของจิมมี่ในร่างผีนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะอ่อนแอกว่าผีตนอื่นๆ เพราะเขาไม่เคยทำร้ายใครเลย มีแต่ปรากฏตัวให้หลอน ซึ่งจิมมี่อาจจะไม่ได้อยากหลอกใครก็ได้ครับ ก็ร่างต้นของเขาอะโดนแยกชิ้นส่วนมันเลยดูน่ากลัว The Bound Woman ผู้หญิงผูกคอตาย ก่อนตายนะครับ เธอชื่อว่าซูซาน เธอเป็นสมาชิกทีมเชียร์ลีดเดอร์ พ่อแม่ยังเป็นคนที่รวยที่สุดในเมือง จึงทำให้เธอ popular ในหมู่เพื่อนๆ สวยด้วยรวยด้วยจะไม่ป๊อปได้ไงล่ะ ในปีสุดท้ายของการศึกษาซูซานได้ออกเดทกับแชท กัปตันทีมฟุตบอลของโรงเรียน ซึ่งในคืนวัน prom นะครับ ซูซานดันแอบไปมีสัมพันธ์กับชายอีกคนหนึ่ง พอแชทรู้เขาเลยฟาดผู้ชายคนนั้นจนตายครับ แล้วก็จับซูซานรัดคอด้วยเนคไท รวมถึงใช้มือบีบคอเธอจนหัก หลังจากนั้นเขาก็เอาศพซูซานไปฝังไว้ใต้สนามฟุตบอล พอเวลาผ่านไป2สัปดาห์ แชทก็ถูกจับก่อนถูกตัดสินประหารชีวิตนะครับ เขาพูดว่าก็อีนั่นมันหักคอกู กูเลยหักคอมัน แชทเกือบได้เป็นผีในจักรราศีแห่งความมืด แต่สล็อตไม่พอครับ เวลาเธอปรากฏกายจะมีเสียงกรีดร้องที่บ้าคลั่งและเสียงหัวเราะ artifact ของ The Bound Woman คือมงกุฎงาน prom The Withered Lover วิญญาณที่ถูกพรากจากความรัก ก่อนตายเธอชื่อว่าจีน เป็นภรรยาของอาเธอร์ และเป็นแม่ของบ๊อบบี้กับเคที่ จีนรักครอบครัวของเธออย่างที่สุด แต่พวกเขาก็สูญเสียเธอไปอย่างน่าเศร้า ขณะที่อาเธอร์กับจีนกำลังนอนหลับอยู่หน้าเตาผิง ท่อนไม้จากเตาผิงก็กลิ้งออกมาและไปลุกไหม้ต้นคริสต์มาสทำให้บ้านทั้งหลังตกอยู่ในกองเพลิง อาเธอร์รีบวิ่งไปช่วยลูกทั้งสอง เพราะคิดว่าจีนน่าจะออกไปรอด้านนอก แต่ไม่ใช่ครับ เธอถูกไฟคลอกจนใบหน้าและลำตัวด้านซ้าย ถูกไฟเผาอย่างน่าสยดสยอง จีนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเซนต์ลุก ซึ่งเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา จีนน่าจะเป็นผีตัวเดียวที่ไม่คิดหลอกหลอนหรือว่าทำร้ายใคร ไม่ว่าจะคนหรือผี แถมเธอยังมีความเป็นห่วงครอบครัวอยู่ตลอด จีนพยายามเตือนบ๊อบบี้ลูกของเธอว่าให้หนีไปด้านบน แล้วยังบอกให้ลูกใส่แว่นเห็นผี เพื่อลูกจะได้รู้ความจริง ว่าไอ้ห้องใต้ดินเนี้ยมันมีแต่สิ่งชั่วร้าย แล้วยังดูเหมือนว่าเธอจะสามารถต้านมนต์สะกดได้นานพอ จนเธอสามารถมาหาสามีอย่างอาเธอร์ จีนเป็นผีที่ไม่เคียดแค้นอะไรครับ ในตอนที่ผีตนอื่นๆ หลุดจากมนต์สะกด เธอก็ไม่ได้ไปลุมไซรัส artifact ของเธอคือรูปภาพ The Torn Prince ชายร่างฉีกขาด ก่อนตายเขาชื่อว่าลอย เกิดในปี 1940 เขาเป็นนักเบสบอลที่มีพรสวรรค์ชั้นเยี่ยมในระดับมัธยม แต่เขามีปัญหาในการควบคุมอารมณ์ แต่ยังไงก็เถอะ มหาวิทยาลัยต่างๆ เสนอยื่นทุนให้เขา เรียกว่าเป็นนักกีฬาเนื้อหอมคนหนึ่งเลยล่ะ แต่วันหนึ่งโชคชะตาก็เล่นตลก รอยไปคบค้าสมาคมกับไอ้พวกกุย จนมีชายคนหนึ่งชื่อว่าจอนนี่มาท้าเขาแข่งรถ แล้วเจ้าลอยเนี่ยก็เป็นหนุ่มเลือดร้อนท้าได้อย่าไม่ได้ก็เอาดิวะ แต่ทว่าไอ้จอนนี่มันแอบตัดสายเบรกรถทำให้รถเสียหลักทำให้ลอยตายในอุบัติเหตุครับ หลังจากลอยตายได้ไม่นานจอนนี่คนที่ตัดสายเบรกก็ตายตามลอยครับ จนมีคนซุบซิบนินทาว่าลอยน่าจะกลายเป็นผีแล้วมาล้างแค้น ในฐานะที่ลอยเป็นนักเบสบอลในร่างผีเขาก็ยังไม่ทิ้งลายครับ อาวุธของเขาคือไม้เบสบอล แล้วเขาก็ไม่สนใจด้วยว่าเป็นใครมาจากไหน พี่ลอยแม่งหวดหมด แล้วถ้าหงุดหงิดจัดๆกำแพงก็ไม่เว้น artifact ของเขาคือถ้วยรางวัล The Angry Princess สาวเจ้าอารมณ์ ก่อนตายเธอชื่อว่าดาน่า เป็นหญิงสาวที่มีความสวยเป็นเอกลักษณ์ ไซรัสถึงกับพรรณนาว่าเธอสวยอย่างกับเทพธิดา ถึงเธอจะสวยขนาดไหน แต่เธอก็ไม่มั่นใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเอง เท่าที่แอดอ่านนะครับ แฟนของเธอก็ไม่ดี ชอบจี้ปมว่าเธอไม่สวยบ้างอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เคยให้กำลังใจกันเลย แถมยังทำลายร่างกาย ส่วนตัวเธอเองก็ติดศัลยกรรม ตอนแรกกะว่าจะทำแค่นิดๆหน่อยๆให้พอสวยพองาม ไปๆมาๆก็ทำไม่หยุดครับ ในคืนหนึ่งระหว่างที่เธอกำลังทำงานที่คลินิกศัลยกรรม ดาน่าพยายามทำศัลยกรรมตัวเอง เพราะเธอมองว่าใบหน้าของเธอยังไม่สวยพอ แต่ไอการทำศัลยกรรมด้วยตัวเองมันจะรอดได้ยังไงล่ะครับ เธอเลยพลาดท่าทำตาบอด พอดาน่าเสียโฉม เธอยิ่งรู้สึกหมดอะไรในชีวิตสำหรับเธอนะครับ ความงามคือทุกสิ่ง ดาน่าจึงเลือกจบชีวิตตัวเองในอ่างอาบน้ำโดยการฟันตัวเองหลายแผล แล้วก็เสียเลือดจนหมดตัวครับ เบนหรือไอแว่นที่คุณเห็น มันนะใส่แว่นเห็นผีแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าใต้ดินมีผีครับ มันพูดจาเชิงล้อเลียนน้องว่านมสวย น้องเลยพยายามโจมตีเขาแต่ว่าก็ติดกระจกลงมนต์สะกด แล้วพอเธอถูกปล่อยออกมา เธอเลยเอาคืนครับ ดาน่าเดินไล่ไอแว่นจนเขาถูกกระจกหั่นเป็นสองซีก เท่าที่แอดไมดูนะครับ เหมือนกับว่าดาน่าจะไม่ได้โจมตีผู้หญิงในทันที แต่เมื่อเคที่มากวนเธอเยอะ เธอก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะเจือนมันสักแผล แปลว่าเธอไม่ได้โจมตีใครมั่วใครซั่วนะ ถ้าเราไม่ยั่วโมโหเธอก่อน เธอก็ไม่น่าทำอะไรเรา เมื่อดาน่าปรากฏตัวจะมีเสียงกระซิบ พร้อมกับเสียงครวญครางว่า I'm sorry หรือว่าฉันขอโทษ ห้องน้ำที่คุณเห็นเป็นไปได้ว่านั่นคือห้องน้ำที่เธอเสียชีวิตจริง ๆ เพราะห้องน้ำเป็นสถานที่เดียวที่เธอไป ในมิติผีนะครับ ห้องน้ำจะถูกปกคลุมไปด้วยเลือด artifact ของดาน่าคือมีด The Pilgrimage นักแสวงบุญ ประมาณปี 1600 ถึง 1790 อิซาเบลล่าล่องเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อไปยังเมืองนิวอิงแลนด์ เธอไปเพื่อหาชีวิตที่ดีขึ้นครับ แต่ทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่เธอหวัง หลังจากที่เธอมาถึงได้ไม่นาน ชาวบ้านในพื้นที่ก็รังเกียจเธอ และขับไล่ให้เธอไปอยู่นอกหมู่บ้าน ประมาณว่าไปให้ไกลๆเลยอย่ามาใกล้ จนคราวซวยมาถึงสัตว์ของชาวบ้านต่างล้มตาย นักบวชในท้องถิ่นจึงกล่าวหาว่าอิซาเบลล่าเป็นแม่มด แล้วความซวยครั้งที่สองก็เกิดขึ้นครับ นักบวชคนนั้นน่ะเกิดล้มป่วยขึ้นมาอีก ชาวบ้านเลยคิดกันว่าอิซาเบลน่าจะเป็นคนทำ ชาวเมืองจึงไล่ต้อนเธอ เธอก็วิ่งเข้าไปหลบในโรงนา แล้วชาวบ้านก็จุดไฟเผาโรงนาครับ เพื่อหวังจะย่างสดเธอ แต่อิซาเบลดันรอดมาได้แล้วก็แทบไม่เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำ ชาวบ้านเลยจับเธอมัดเพื่อเป็นการประจาน แล้วให้เด็กๆลุมขว้างหินใส่เธอ ผู้คนมากมายทั้งชายและหญิง ต่างด่าทอสาปแช่งถ่มน้ำลายใส่ จนเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ครับ อิซาเบลก็อิดโรยเพราะขาดน้ำขาดอาหารจนเธอเสียชีวิตในที่สุด เมื่อผีแสวงบุญปรากฏตัวจะมาพร้อมกับเสียงร้องไห้ artifact ของเธอคือไบเบิลที่ฉีกขาด The Great Child and the Damned Mother ผีตายท้องกลม ก่อนตายนะครับ ผีชื่อว่าแฮโล เป็นลูกของมาร์กาเร็ต มาร์กาเร็ตเป็นหญิงสาวที่ตัวเล็กมากๆ สูงเพียงแค่ 3 ฟุต แถมในวัยเด็ก แม่ของเธอยังชอบจับแต่งตัวเป็นตุ๊กตา มันยิ่งทำให้เธอดูแปลกเข้าไปอีก ในเวลาต่อมาเธอได้เข้าทำงานในคณะละครสัตว์ ด้วยขนาดตัวที่เล็ก เธอจึงเป็นเหมือนของแปลกที่คนแห่กันเข้ามาดู ในเวลาต่อมานะครับ คราวซวยของเธอก็มาถึง เธอถูกชายร่างสูงย่ำยีจนเธอตั้งครรภ์และคลอดแฮโลออกมา แฮโลเป็นเด็กที่พิการทางสมองเพราะมีพ่อสูงมากๆ แล้วก็มีแม่ที่มียีนไม่สมประกอบ มาร์กาเร็ตเลี้ยงลูกชายของเธออย่างเอาใจจนแฮโลมีน้ำหนักพุ่งสูงถึง 136 กิโลกรัม พอแฮโลโตขึ้นความคิดความอ่านของเขาก็ยังเหมือนกับเด็ก แถมด้วยขนาดตัวของแม่กับลูกก็ต่างกันมากๆ ทั้งคู่จึงถูกล้ออยู่ตลอดเวลา อยู่มาวันหนึ่งคนงานคณะละครสัตว์ก็นึกสนุกอะไรก็ไม่รู้ ลักพาตัวมาร์กาเร็ตประมาณว่าแกล้งนะครับ แฮโลก็เลยออกค้นหาแม่ทุกซอกทุกมุม หายังไงก็หาไม่เจอจนในที่สุดก็หาเจอครับ ซึ่งมันน่าเศร้าตรงนี้แหละ มาร์กาเร็ตเธอขาดอากาศหายใจตายในถุงกระสอบ แฮโลจึงบ้าคลั่ง คว้าขวานติดมือแล้วก็ออกเข่นฆ่าทุกคนในบริเวณฆ่าแหลกไม่สนว่าคนคนนั้นได้จับแม่ของเขาไปหรือเปล่า คือมันโกรธจนเลือดขึ้นหน้าแล้วไง ใครขวางทางแฮโลแม่งเอาขวานจามหมด เมื่อเจ้าของรู้เขาจึงสั่งให้ลูกน้องฆ่าแฮโลและจับหั่นชิ้นส่วน บางคนอาจจะถามว่าถ้าโดนหั่นชิ้นส่วนแล้วทำไมตอนเป็นผีร่างกายถึงครบส่วนล่ะ เพราะในตอนแรกนะครับบทของสองแม่ลูกมันไม่ได้ dark ขนาดนี้ ทีมงานเคยเขียนไว้ว่าแฮโลเสียชีวิตจากการสำลัก แล้วก็ล้มไปทับแม่จนแม่ขาดอากาศ แต่บทมันดูอ่อนเกินไปเขาเลยเปลี่ยน แอดคิดว่าแฮโลอาจจะไม่ได้เป็นผีที่ดุร้ายนะ เพราะในหนังเขาก็ไม่ได้ทำร้ายใครเขาอาจจะแค่อยากปกป้องแม่ artifact ของแม่คือรองเท้า artifact ของลูกคือของเล่นเด็ก The Hammer วิญญาณมือค้อน ก่อนตายเขาชื่อว่าจอร์จเป็นชาวแอฟริกันผิวดำ จอร์จเป็นช่างตีเหล็กที่ซื่อสัตย์และก็ขยันขันแข็ง จนกระทั่งชายเหยียดผิวที่ชื่อว่านาธาน กล่าวหาว่าจอร์จขโมยของ แล้วเขาก็ยังไล่ให้จอร์จออกไปจากหมู่บ้าน จอร์จเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ขโมยอะไรแล้วเขาก็ไม่ได้ผิดด้วยทำไมกูต้องออกจากหมู่บ้านวะ จอร์จจึงไม่ยอมย้ายไปไหน นาธานก็หัวเสียสิครับ ด่าก็แล้วขู่ก็แล้วมันก็ไม่กลัว นาธานเลยยกพวกไปทำลายลูกกับเมียของจอร์จจนตายครับ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าอย่ามาลองดีกับกู รายต่อไปก็คือมึง เมื่อเมียกับลูกตายจอร์จก็ไม่มีอะไรจะเสียครับ เขาบุกเดี่ยวเอาค้อนไล่ทุบนาธานกับพรรคพวกจนพวกมันตายเรียบ ไม่นานนักคนในหมู่บ้านก็รู้ในสิ่งที่จอร์จทำทุกคนจึงจับเขามัดไว้กับต้นไม้ แล้วใช้ค้อนขนาดใหญ่ ตอกลิ่มรางเหล็กรถไฟบนร่างจอร์จไอ้พวกชาวเมืองมันก็โรคจิตไม่เบานะ พวกเขาตัดมือจอร์จออก แล้วใส่ค้อนขนาดใหญ่เข้าไปแทนที่ แน่นอนว่าจอร์จโดนขนาดนี้เขาก็ไม่รอดหรอกครับ The Hammer ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผีที่ดุร้ายใช้ได้ ความโกรธแค้นก่อนตายยังอยู่ในตัวเขา อาวุธประจำกายของเขาก็คือค้อนคู่ใจ รองลงมาก็คือเหล็กแหลมที่ปักอยู่ตามตัว The Hammer เขาจะมาพร้อมกับเสียงคำราม artifact คือลิ่มรถไฟ The Jackal ปีศาจหมาใน ก่อนตายชื่อว่าไลอัน เขาว่าเป็นลูกของโสเภณีในคริสตศักราชปี 1887 ด้วยการเลี้ยงดูที่ไม่ดีเขาเลยมีอาการทางจิต พอโตมานะครับเขาก็ออกทำร้ายผู้คนทารุณกรรมโสเภณี นี่อาจจะเป็นเพราะความเกลียดชังที่มีต่อแม่ในวัยเด็ก จนไลอันน่ะไม่สามารถทนความบ้าคลั่งของตัวเองได้ เขาเลยเข้าขอรับการรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชรักษาเป็นเวลานานหลายปีเลยครับ ที่เขาถูกขังอยู่ในห้องพักฟื้น ยิ่งเวลาผ่านไปไลอันยิ่งกลายเป็นคนวิกลจริต เขาเริ่มทำร้ายตัวเองและสิ่งรอบข้างด้วยการเอานิ้วขูดกำแพง จนเล็บของเขาฉีกขาด แพทย์เลยต้องขังเขาไว้แล้วจับเขาสวมชุดผู้ป่วยแบบรัดแขนทั้งสองข้างกอดกับลำตัว พอรัดไปนานๆเข้าแขนขาของเขาก็บิดเบี้ยว เพราะไลอันพยายามดิ้นเพื่อหลุดจากพันธนาการ ไลอันเป็นคนบ้าที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เขาใช้ปากกาและฟันค่อยๆฉีกเสื้อผ้าจนขาด สุดท้ายนะครับ แพทย์เลยต้องเอากรงมาครอบที่หัว และขังเขาเอาไว้ในห้องใต้ดิน จนวันหนึ่งมีเหตุไฟไหม้ในสถานบำบัด ไลอันที่ไม่สามารถหนีออกจากห้องใต้ดินได้ จึงถูกไฟคลอกตาย และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมไลอันถึงกลัวไฟ artifact ของเขาคือฟันกรามล่างของมนุษย์ The Juggernaut สิ่งรถบรรทุก ก่อนตายเขาชื่อว่าฮอเรส ฮอเรสถูกแม่ทิ้งทันทีหลังคลอด ซึ่งพ่อเป็นคนเลี้ยงดูเขา ฮอเรสเป็นเด็กสูงใหญ่ตั้งแต่เด็ก จนเพื่อนๆนะเอาแต่ล้อครับ เขาอะทั้งโดนแกล้งโดนขับไล่จนกลายเป็นเด็กที่แปลกแยก พ่อให้เขามาทำงานในสุสานรถยนต์ เขามีหน้าที่แยกชิ้นส่วนและบดรถเก่า เมื่อพ่อของเขาตาย เขาก็เหมือนถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพัง เพราะเพื่อนฝูงที่ไหนเขาก็ไม่มี จนเขามีความคิดที่บิดเบี้ยว จนกลายเป็นไอ้คนโรคจิต เขาหลอกล่อทุกคนเข้ามาในสุสานรถ ไม่ก็หลอกพวกคนโบกรถทั้งหลาย หลังจากนั้นเขาจะใช้มือตัวเองฉีกกระชากพวกคนเหล่านั้น และเอาเนื้อให้หมากิน จนในที่สุดความบ้าของฮอเรสก็ต้องหยุดลง เมื่อเขาเผลอไปฆ่าตำรวจนอกเครื่องแบบทำให้เขาโดนเจ้าหน้าที่หน่วยสวาทล้อมจับ ในระหว่างที่เขาถูกใส่กุญแจมือนะครับ บวกด้วยพละกำลังอันมหาศาล เขาก็สลัดกุญแจมือหลุด และฆ่าเจ้าหน้าที่ไป 3 นาย หลังจากนั้นเขาจึงโดนเจ้าหน้าที่วิสามัญครับ เมื่อจักเกอร์นอตปรากฏกายจะมีเสียงคำราม เขาเป็นผีที่โหดร้ายที่สุดในบรรดาผีทั้ง 13 ตน artifact ของ The Juggernaut คือกระสุนลูกซอง The Broken Heart ผีที่หัวใจแตกสลาย The Broken Heart จะต้องเป็นวิญญาณของคนที่ตรอมใจตายด้วยความรัก ซึ่งนั่นก็คือพระเอกของเราครับ อาเธอร์ เขาถูกไซรัสเลือกเป็นคนสุดท้าย อาเธอร์เป็นครูสอนคณิตศาสตร์ และเป็นสามีที่รักและห่วงใยครอบครัว ไซรัสพยายามหลอกล่อเขาแต่ทำไม่สำเร็จครับ อาเธอร์ก็เลยรอดชีวิต และทำให้ Basilisk Machine เปิดเครื่องไม่สำเร็จ น่าเสียดายเหมือนกันนะ แอดมาอยากเห็นโอคูรารัสอินเฟอร์นัมหรือว่าดวงตานรก อยากเห็นว่ามันจะมีพลังมากขนาดไหนอะแต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือจะสแกน QR code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ สวัสดีครับ ผมแอดไมค์เองนะครับ แอดไมค์จะมาขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนนะครับ คนแรกคุณ NL ขั้นมนุษย์กลายพันธุ์ แล้วก็ผู้ donate สูงสุดประจำสัปดาห์ คุณไก่อารยา 2,500 บาท คุณไก่อารยาเป็นผู้ donate สูงสุดตลอดกาลไปเลยครับ แล้วก็ผู้ donate ประจำสัปดาห์นะครับ คุณพานุวัฒน์ donate มา 69 บาท 2 ครั้งด้วยกัน รวมกับของเก่าเป็น 1,007 บาท คุณพานุวัฒน์เป็นผู้ donate สูงสุดอันดับ 2 ไปเลยครับ สุดท้ายนี้เนี่ยแอดไมจะขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ใครอยากสนับสนุนแอดไมนะ เพียงทำได้ง่ายๆ ด้วยการดูคลิปกดไลค์กด sub กดกระดิ่ง แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์นะครับ เพียงแค่คุณทำแบบนี้ช่องแอดไมก็จะถูกดันขึ้นหน้าฟีด YouTube แล้วครับ ขอบคุณครับ ช่วงแอดไมขายของ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่อง MineArea ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ คุณจะได้สติกเกอร์เท่ๆเวลาคอมเมนต์ ส่วนใครไม่พร้อมไม่เป็นไรครับ เพียงกดไลค์กับทิ้งคอมเมนต์ก็สนับสนุนช่องเราได้ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดและทีมงานเป็นพิเศษ ตอนนี้ MineArea มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เหมือนการ donate ครับ เพียงแค่เลื่อนไปใต้คลิป คุณจะเห็นคำว่า Thanks เมื่อกดจะขึ้นหน้าจอให้คุณคอมเมนต์และเลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสนับสนุนเราครับ ตอนนี้แอดไมมีอีก 2 ช่องนะ คือช่อง My อาถรรพ์ช่องที่จะเล่าเรื่องราวสยองขวัญ กับช่อง My Story ที่จะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจหรือเรื่องปั่นๆมารวมเอาไว้ ไปกดติดตามกันได้นะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะ ช่วงแอดไมขายของก็จบแล้วครับ